แม่ คือไปโดนนะแท้อ้ายบุญจันทร์กับนางอ้อยน่ะแม่
จักดอกกูก็ว่า
เจ้าก็ ใส่ถือคนอยู่บ่แม่ โดนเลยได้นี่มันกลายเวลาเวลาเลยได้นี่แม่
นอได้อีหยังมึงได้หยังมา
ได้แล้วเนาะแม่
เออ
นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนนั่งก่อน
กูก็บอกอุ่นใจน้ำแท้พวก
มันแม่นอยู่บ่ล่ะแม่
นั่งนั่งนั่ง
สองคนนี่แม่
นั่นอีแม่สิให้ไผเหรอไปซื้อ
โอ้ยอ้ายบุญจันทร์ในกะอีนางอ้อยมัน
โอ้
เอา
เสี้ยนได้นั่น
แม่นอยู่
อะไรนะแม่ครับซอยแอนนี่ยังล่ะ
นั่นมาพอดี
โอ้
จ๋าหยังกัน
ยไปซื้อบักไฟให้แน่เด้อ
ไปซื้อไฟแน่
เออเออนั่งนั่งโอนโหลดหกพันหกพัน
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันมันสี่เก้าเนาะพี่เนาะ
บัญชีเก่า
บังนึง เออ
อ๋อจ้ะได้ได้อ๋อนั่น
บักนี่มันหูได้อันตัวใดอัน
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ดีบ่ดีบักนี่
หกพันบ่
แมนหกพันนั่น
โอ้
หู
เขาบัญชีเลยล่ะเนี่ย
ว้าว
ป้า
โอ้เรียบร้อย
ได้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 
ให้คอยสองคนไปซื้อ
เออไปไปมึงไปซื้อ
เออ
ได้
เด้อ
ได้ได้บ่มีปัญหา
ได้
เออ
ได้มามื้อนี้ละแม่
เฮ้ มื้อนี้ซัว
อย่าบิดเบี้ยวอย่าไปหาเลาะเล่นได้ไปเอามาให้ได้ได้
เดี๋ยว
มึงอย่าให้เสียชื่อเสียงนะ
เออ
บอ
บอกไว้
บ่ต้องห่วงเดี๋ยวสิพาซอยไปซื้อ
มึงนะ ให้ให้มึงได้มาเด้อมื้อนี้เด้อ
ได้ได้ได้แม่ได้
ได้แท้ละแม่
มึงอย่าให้กูเสียชื่อเสียงกันแล้วกันแล้ว
ได้
โต้ไว้น้ำมูสูนี่ไปโลก
ไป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  ซอยเอ้า
ไปค่ะไป
มันเว้าอีหยังไก่ตาจีตาสั้นกูจะไม่กูอีมพวกสองโต้นี่สิหอดไปบ่น้อ
สิได้บ่ล่ะแม่
หวังเลยนะ
มันสิได้
อุ้ย
พอแล้วเนาะอ้ายเนาะ
พอแล้วซอยซื้อเบิดหาร้อยไหน
เออพอดี
หาเฮาสองคนแบ่งกันเอาไปเที่ยว
เอ้ ย แบ่งเที่ยวเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยจังหวะเราคือให้เงินเท่าไหร่เถอะ
พออยากได้เครื่องสำอางพอดี
ได้ ไปกันสิได้เนี่ยไปเขื่อน
แม่ คือไปโดนนะแท้อ้ายบุญจันทร์กับนางอ้อยน่ะแม่
จักดอกกูก็ว่า
เจ้าก็ ใส่ถือคนอยู่บ่แม่ โดนเลยได้นี่มันกลายเวลาเวลาเลยได้นี่แม่ไปแล้ว
มันเดี๋ยวหูว่าได้หรือบ่ได้เนาะ
มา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 ซอย
หาหมองใหม่
อืม
มาแล้วแม่มาแล้วแม่
มาแล้
มาแล้วซอยแอน
ว
โอ้ย
มาแล้ว
ไหนล่ะเอ้า
ยัง
อีหยังมึงได้หยังมา
ได้แล้วเนาะแม่ แม่บอกไปซื้อหยัง
เออ
บักไฟ
โอ้ยได้
ได้
บ่ต้องห่วงนั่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 ง
บ่ต้องห่วง
นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
กูก็บอกอุ่นใจน้ำแท้พวก
มันแม่นอยู่บ่ล่ะแม่
นั่งนั่งนั่ง
สองคนนี่แม่
นั่นที่ละมันแม่นอยู่บ่ล่ะ
เฮ้ยได้
อ๋อเป็นยังสิบ่แม่นของเทน่าจะรวย
เอาซอย
แค่
อยู่ค่ายใดเนาะพับใส่ถุงมา
อ๋อ
ห้วย
ค่ายใดล่ะนี่ดิ
เอา
นี่นะ
บังไฟ
โอ้ย
โอ้
เอา
ยเนาะ
เอ้า นี่นี่ได้ที่เป็นเป้
เตะม้วนนี้ไปไว้ใส่แม่
เอาไว้ใช้ม้วนนี่แม่
เอาไว้ใส่ม้วนนี่
นี่ตัวอย่างที่ซื้อ
มันบ่แม่นล่ะได้นี่
หกพันนั่นบ่นี่
ไว้
ให้ไปซื้อหมักไฟอันนี้
บ่ฮู้แล้วไปไปซื้อบอกไฟแม่
เออ
ซื้อเบิดห้าร้อยบอกไฟนี่เต็มถุงนี่
โอ้
เจ้าจะเอามาหยังหลาย
บัตร เหลือนั่นไปเที่ยวกับสาวไว้ใส่เบิดแล้ว
โอ้ ย
ข่อยว่าแล้วเห็นบ่แม่ข่อยว่าแล้ว
เป็นหยังล่ะ
ใส่บ่ได้ดำได้แดงได้อีหยังของมานี่
โอ้ ยเขาสิโจรมือนี่บักไฟไม่ไปได้บักไฟอันนี้แม่
ไว้
บังไฟบ่
มึงใจกูเห็นจังไหน
ตั้งไฟบ้าง
บ่ฮู้เลยแม่
ฮะ
เอ้ยเอ้ย
ใจกูเห็นจังไหนก่อนมานี่
ไว้ เดี๋ยว
แม่เอารถ
ใส่เบิดแล้วไปแล้วนะแม่
จับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
มัน ไล่หาพันหกพันนั่น อีตลาดหลวงก็บักตลาดใหญ่นี่ มาเฮ็ดให้กูคืนแต่น้า เสียชื่อหนากูบอกเอา